สวัสดี เอฟ ซี รอบดึกค่ะพี่น้องขาวันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ไปออกไปเดินมาค่ะพี่น้องหลังปวดนะคะพี่น้องก็เลยเดินอากาศมันหนาวหนาวค่ะ พี่น้องก็เลยเออเขามาพอถึงบ้านกับพี่น้องก็เลยอ่ะนั่งเอ่อนั่งเบิ่งข่าวแน่นั่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนี่ยครับพี่น้องเออยังว่าปวดแล้วว่าสิไลฟ์สดก็ขี้คร้านคักพี่น้องขาโอ้เนาะ ว่า ปวดเจ็บคอค่ะพี่น้องก็อยากพักแน่นะพี่น้องเด้อนะก็เลยอ่ะอันนี้ก็เอามาทักทายกันหน่อยนึงแล้วกันพี่น้องค่ะนะคะ ก็นะคะ อ่าได้ยินข่าวนะพี่น้องก็มีคนส่งนะคะส่งอ่าหลักฐานมาให้เบิง นะคะ ก็ส่งข้อมูลอะไรมาให้ดูนะป้าก็เลยคิดว่าโอ้นะคะ ก็ได้ยินข่าวนะคะก็นะคะอ่ะอีเดาอีเดาเด้งอีเด้งเดาเนี่ยนะเอออีหน้ากากเนี่ยนะคะอ่ะอีลาตายเนี่ยนะคะ ดิ้นบ่ค่ะพี่น้องย่านตายติสูนะคะ ฟ้าวใหญ่อพาร์ตเมนต์เปล่าฟ้าวใหญ่คอนโดบ่อืมกูเห็นว่าดิซุ่มสูนี่ย่านตายติสูคือบ่กล้าคือเจหยาดเนี่ยอืมมึงเห็นเจหยาดมึงไปข่มขู่เจหยาดที่แท้เนี่ยตัวมึงอะยิ่งหดนะคะ โอ้ยตายแล้วนะคะพี่น้อง กูก็เงือดไหลอยู่ค่ะอ่าเพราะว่าคนเราอะมันดิ้นมันดิ้นไม่หลุดหรอก เพราะว่าความจริงคือความจริงนะคะ การที่อ่านะ เอฟ ซี ที่คนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็นะมีคนเข้าไปเจาะนะคะมีคนก็ ฝ่ายพวกมันนี่แหละนะเขาส่งมาให้ดู เขาก็เลยไปเจาะลึกมาพี่น้อง เพราะว่าอีกากนี่นะคะอีหน้ากากนี่อีเด้าเด้งเนี่ยอีลาตายนะมันเป็นคนเดียวกันกับพี่น้องนะคะ ไปสังเกตดูอีนี่มันก็ผมสั้น ผมซอยนะคะ แม้ว่าหน้าทำศัลยกรรมมาหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณไปดู TikTok มันได้นะคะ เพราะ TikTok นะมันใช้ชื่อของมันอยู่แล้วนะคะอ่าใช้ชื่ออีหมาดำนะคะ มีคนเขาส่งมาให้ดูโอ้โหอีห่าเอ้ยเวลาใส่ผมยาวก็ดูดี เออ คิดว่าอยู่ในหน้ากากคงจะสวย พอดูมันถอดหน้ากากแล้วมันขี้เหร่จะตายค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมันไม่อ่าบากหน้าทำศัลยกรรมนะอีนี่นะขี้เหร่อืมบอกตรงเลยนะ มันก็คือ เออนะฮะมันก็ อ่าแอบแฝงนะพี่น้องแอบแฝงอยู่ในมุมมืดนะ มันก็ไม่กล้าออกไปไหนหรอกอีเนี่ยมันเก่งแต่ปาก เห็นไหมคะ สุดท้ายก็ไม่ได้แต่ข่มขู่คนนู้นคนนี้นะข่มขู่คนอื่นนะเป็นการที่ข่มขู่นะฮะเข้าข้อด้วยนะฮะมันก็เลยเป็นการที่ว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหม เอ่อ มึงอ่ะแน่จริงอ่ะมึงไปเอ่อนะด่าเจ๊อึ่งนะอืมด่าเจ๊อึ่งอ่ะมึงไปฟ้องกูหรือยังมึงแจ้งความหรือยังอีดอกนะคะมึงรอรับหมายเลยนะคะ ถ้ามึงมั่นใจว่าไม่ใช่คนเดียวกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอ่ะหมายมันออกมาเนี่ยนะคะหมายจับนะคะหรือหมายอ่าหมายอ่าร้องหมายหมายเรียกอ่ะเดี๋ยวก็ไปหามึงเองนะ เขาไปขุดมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่พักที่อะไรของมึงเนี่ย มีคนรู้จักกันกับมึงนี่แหละสนิทมึงเป็นคนส่งมาให้อุ้ยตายแล้วนะคะ รักกันยังไง แต่กันเอาเพื่อนกันมาขายอ่ะเห็นไหมพวกพวกนี้หิวเงินค่ะ บอกแล้วว่าเงินมันซื้อคนได้ นะคะกูบอกแล้วนะคะ นี่อย่าลืมนะคะอ่ะอีลูกสาวก็เด้งเร่ากระเด้าหีนะคะแผ่หีแผ่แตดแล้วก็ก็รีบขายซะไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะคะก็จะพยายามให้เขาสีฟรีก็ นะไม่เป็นไรละค่ะก็เตรียมแล้วกันนะฮะก็เตรียมแล้วกันนะคะมึงไปท้าทายเขาเนี่ยเขาจัดให้มึงไปสามหมายนะคะเออแต่ละที่ที่อุ๊ยไม่ต้องเขาเอามาโชว์หรอกนะคะก็ส่งให้กูดูแล้วนะคะก็บอกโอ้ตายแล้วเอาจริงเว้ยนะคะแล้วอีนี่ก็นะคะก็คิดว่าอืมหายหายหน้าหายตาไปหลายไปหลายวันเนี่ยนะคะอีสัตว์นะคะออกไปเอ่อไปไซไลน์เหรออืมไปไซไลน์เหรอคะเวลาออกข้างนอกเนี่ยนะคะอุ้ยกูถอดหน้ากากนะคะแต่อยู่ข้างในกูสวมใส่หน้ากากอีดอกนะคะมึงไม่แน่ข้างนอกกับข้างในมันเหมือนกันค่ะก็อีตัวเดียวกันนะคะสัตว์เดรัจฉานตัวเหมือนกันกะหรี่ชั้นต่ำเหมือนกันนะคะขายหีก็ได้อยู่แค่นั้นแหละนะคะกูจะบอกว่าเนี่ยนะไม่อยากให้ค่าหรอกอีพวกกะหรี่ชั้นต่ำพวกขยะสังคมอ่ะพวกมิจฉาชีพไม่อยากให้ไม่อยากให้จะอ่าอ่าไม่อยากให้ค่าไม่อยากออกมานั่งด่าด้วยซ้ำบอกเนี่ยขยักขยงนะคะก็ให้เป็นตามกฎหมายนะคะพวกไม่อยากมานั่งฟาดหรอกว่า อ่ะก็ในเมื่อก็จะหยัดเขาก็จัดไปแล้วนะคะท้าทายเขานะคะอ่าทำยังไงอ่ะเก่งยังไงได้หมายอีกแล้วพวกมึงเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะคุ้มไหมการที่ไปรับจ้างด่ารับจ้างแบบโอ้โหหลักร้อยนะคะหลักร้อยหลักพันแต่การที่มึงโดนหมายเนี่ยนะคะสามหมายเนี่ยเออนะคะแต่ก็ยังมีอีกมานะอืมยังไม่เข็ดเพราะอะไรเล่นกันระบบโอ้โหแบ็คใหญ่แบ็คใหญ่เหลือเกินนะแบ็คมึงเนี่ยนะคะเออนะคะแบ็คหยังแบ็คอันนาอันนาท่านขี่ท่านที่สูเออนะคะอ่าบ่มีเงินเนี่ยเขาก็แหกหีให้เขาเลี้ยให้เขาคุยให้เขานั่นก็เรียกไปที่สูโอ้นะกูเงินอีหลีซุ่มมูนี่นะคะซุ่มสาบซัวทั้งหลายเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะก็ถึงบอกว่านะอีพวกคบคนชั่วมันก็นะได้รับผลกรรมไปอย่างนี้แหละมึงเห็นไอ้แค่ไหมล่ะไอ้แค่ทุกๆวันเนี่ยต้องคอสตบคอสยกนะคะก็เพราะอะไรโดนพวกกูเนี่ยนะคะปิดจ็อบปิดจ็อบสวยๆค่ะชนะสวยๆนะคะอย่างแบบใสๆเลยมึงเห็นไหมคะตกอับไหมคะตอนเนี้ยจะเลิกขายของออนไลน์แล้วแหละค่ะแม่แม่ขายขายไม่ได้นะคะเออมีแต่คน F F F แต่ไม่จ่ายเงินนะคะก็ไม่มีเงินที่จะเอาเงินไปเอ่อเอาทุนไปเอ่อไปจ่ายเขานะคะไป F เขาไปจ่ายหนี้ติดหนี้ติดสินเขาก็หาเงินกันสิคะเพราะว่าอะไรตอนนี้ก็ต้องออกไปนั่งขายหมึกย่างเน่าหมึกเน่าค่ะนะคะโอ้ยมาละสิบบาทต้องไปนั่งเก็บมาละสิบยี่สิบบาทอีควายมึงจะอยู่ได้เหรอในทั้งที่มึงหิวแสงอวดรวยบางครั้งนี่มึงฟาดกำไรมึงขายของออนไลน์แต่ครั้งนี้มึงขายเกินราคา ที่สองร้อยสามร้อยมึงเก็บที่หลักพันอ่ะนะคะหลักหมื่นหลักแสนแล้วคราวนี้มาเก็บนะนั่งขายปลาหมึกเนี่ยนะคะหมึกย่างของมึงหมึกเน่าเนี่ยนะคะอู้สูตรนางงั้นสูตรอย่างนี้อีควายถ้าสูตรดีถ้ามึงมึงเจ๊งล่ะนะคะหมาตัวนี้ไปขายโอ้ยมิดซีรีอยู่ฮะสมเพชเวทนาเนาะสู ไปนั่งเก็บเมื่อไม่ละสิบไม่ยี่สิบเห็นบ่คะสิหลอกแดกพวก เอฟ ซี สิเอาทุกอย่างเพราะอะไรดิ้นรนเพราะหาเงินประกันค่ะพี่น้องนะคะมึงอย่าลืมนะคะอ่าฝ่ายพวกกูคัดค้านการประกันนะคะมันคือคุกอย่างเดียวนะคะบอกแล้วว่านะฮะดิ้นหนักดิ้นหนักอืมเห็นหายเงียบเออมาให้หมูตอนไอ้หมูเน่านี่เออตัดต่อออกมานั่งเห่ามานั่งพูดกูมาพูดนั่นโอ้ยกูดูแล้วเห่าแล้วนะคะไอ้หมูมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรมันก็นะคะได้แต่อัดตัดต่อของคนอื่นเข้ามาแหละหาแดกตัดต่อยังไงอะได้หมายนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวหมายก็รัวๆไอสัตว์หมาพวกนี้นะคะก็จะบอกให้ไอ้พวกที่ตัดต่อมาเนี่ยก็มีความผิดด้วยนะคะเพราะเราไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็คือพอตัดต่อของกูไปสัตว์เออตัดต่อของประหยัดไปล่ะอืมสูบ่แน่ตีเออเอาไปห้อยซีอยากได้หมายอ่ะเออตอนนี้กำลังร้อนอยู่นี่มันบ่ร้อนเงินมันบ่อืมเดี๋ยวนี้เจ๊อึ่งเขาก็วิ่งขึ้นลงขึ้นไปอ่าสารทิศเลยนะคะพี่น้องนะคะแจกซองผ้าป่าให้มึงเนี่ยเออเป็นยังไงล่ะค่ะเออซองแต่งงานตีป๊าดที่ถูกก็ได้หลายแต่สูน่าภูมิใจเนาะนี่แหละค่ะนะฮะไอ้พวกเนี่ยนะหมดหมดการที่จะอ่าโปรโมชั่นแล้วค่ะนะคะทุกวันเนี่ยนะฮะยอดวิวแต่ละตัวก็ลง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 ไม่มีใครดูกูยังเหนื่อยกูยังเบื่อเลยกูยังไม่อยากออกมานั่งฟาดเลยนะคะอืมกูนู่นน่ะจะไปนั่งฟาดเรื่องแตงโมนู่นเห็นไหมเรื่องข่าวที่เขากระฮือกระหักเนี่ยซุ่มสูก็ไม่ตั้งนั่งเฮากันยุ่งสี่แหละค่ะเพราะอะไรพวกกูปิดจ็อบสวยๆงามๆนะคะยังรออีกใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะกระตืบกระตืบก็มาเทละน้อยเทละน้อยเห็นบอกค่ะเนี่ยเวรกรรมมันมีจริงค่ะอีซุ่มสูเนี่ยไม่อยากใครค่านะเออ เอฟ ซี มึงตาบอดมึงอยากสนับสนับสนุนมันก็สนับสนุนไปเด้อนะคะ อ่ะก็ฝากเอาไว้เลยว่านะฮะงานนี้นะคะแค่นี้ก็หาดินนาดูเลยนะคะเพราะว่าถึงใกล้วันมาวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยฮะโอ้โหแม่คุณทุนหัวเอ้ยยังวันนี่แหละค่ะนะคะบ่น่าเชื่อว่าอีพวกนี้นะกรรมมันจะทันอ่าเท่าจรวดอีหลีเนาะจรวดตามท่านอีหลีนะคะอืมเห็นแล้วก็สะใจค่ะพี่น้องนะคะกูชิรอเบิงเด้อนะมึงบอกว่ามึงเอาอะไรมามามาประกันกูว่าการันตีว่ากูไม่ติดคุกแม่นู่นน่ะนี่ควายก็มึงขอเลื่อนอีกแล้วมึงก็ไปยัดมึงก็ขอเลื่อนขอเลื่อนเอออีศาสตร์หมามึงขอเลื่อนศาลก็เมตตามึงตัวเออนะฮะแต่คราวต่อไปนี่นะคะมันเลื่อนบ่ได้แล้วมันมันอันดามล็อกกุญแจแล้วข้าวนี่โดนรวบนะฮะวันที่ยี่สิบสี่โดนรวบครั้งใหญ่คอยดูนะมาเชื่อเออกราบตีนงามๆกราบตีนประหยัดงามๆกราบตีนกูงามๆอ่อนวอนขอกูเด้อนะอ่าบ่เป็นหยังค่ะนะฮะมึงบอกโอ้พวกนี้นะอีตัวไหนที่จะโอนไวโอนไวไปโอนไปเลยนะอีพวกตัวไหนเจ้าของหมาก็เหมือนอีเอ็นอีกะลีนอแตดกระเดาหมานั่นแหละกระเดาคุ้ยกระเดาอันอันน่ะนั่นละนะฮะก็ออกมาดังว่าโอ้คนไหนจะเป็นเจ้าของคนไหนอีตัวไหนเป็นเจ้าของไม่ออกมานั่นยืนยันหรอกโอ้อีสัตว์หมาเฮ้ยไม่มีใครก็อยากให้ค่ามึงหรอกนะคะนี่แหละก็นี่แหละก็คือให้ซองขาวนี่แหละเป็นติดประดับบารมีเอาไว้ไปใส่ก็จะได้ใส่หน้ากากตลอดชีวิตมึงเออนะคะไม่นานหรอกกระชักกระชักหน้ากากมึงอะนะมีคนที่เพื่อนคิดใกล้ชิดมึงเนี่ย นะคนรู้จักกันน่ะเออเขาส่งมาให้แม่นบ่อู้อีห่าเอ้ยไปเล่น TikTok ว่าซั่นโอ้หน้ากับผู้ให้ผมสั้นๆหน้าว่าซั่นเต้นกระเด้าแดกแดกแดกไผสิเบิ่งมึงอีปอบนะคะเออนะคะไปหาแขกไปหาลูกค้าอยู่ใน TikTok ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยหน้าทุเรศทุเรศไหลเบิ่งจังได้มึงอยู่ใต้หน้ากากมันก็หน้าเดียวกันทูเดียวกันนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะอ่าไปตามหมายได้ปั๊บนี่ถ้าบ่มารายงานกลับบ่ออกหมายจับเด้อบัดนี้มึงว่าเด้อออกหมายจับนะคะสามหมายพุ่นเด้อบัดนี้นักก็กูเด้อบัดนี้โอ้ยตายแล้วเด้อนะคะใครเจ้าหน้าที่ผู้ใดเขาสิมาเล่นน้ำมึงอีห่ามึงนะคะไผสิเอาตำแหน่งของเขานี่นะคะมาแลกกับพวกกะหรี่สั้นต่ำอย่างมึงทุกมื้อเนี่ยเขากวาดล้างกันอยู่บ่เห็นบ่เออนะคะพวกมึงจะใหญ่จะแบกมาจากไสเด้อเขากวาดล้างอยู่หั่นเออนะคะแม่งสั่นคดีแตงโมเขาสิมาลื้อฟื้นบ่เขาจะล้มแบ็คนี่ไงนี่แหละค่ะแบ็คเลเดอร์นี่เออบ่ฮะอืมนะแล้วจ็อกเกอร์เห็นบ่น่ะนั่นละว่ามึงจำเอาไว้มึงอย่าเอาผู้นั้นผู้นี้มาอวดอ้างมันบ่เป็นแนวดอกนะฮะกูขี้คร้านหน้ากูขี้คร้านเว้ากับพี่น้องกูเมื่อยนะคะอ่ะฝากไว้เท่านี้แหละมึงเฮาไปก่อนเดี๋ยวกูอารมณ์ดีกูบ่เมื่อยเดี๋ยวกูสิออกมานั่งฟาดเองนะคะก็ให้เบิ่งเบิ่นนะคะก็ยินดีด้วยเด้อได้ซองประปาสามสามซองพุ่นน่ะเออเขาส่งให้กูเบิ่งแล้วโอ้ยเขาบอกว่าผสมจะโซ่เด้อผสมจะโซ่เด้อว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเจ้าสิโดนอีกว่าซั่น <laughs> เออนะคะอ่านี่แหละค่ะนะฮะหลักฐานเนี่ยเขาส่งให้กูเบิ่งป้าดที่ตัวโอ้ยกูเห็นแล้วสมเพชเวทนาค่ะเออบ่บ่ออกเดาบ่ออกเลยเต็นบ่เอาอันแหกปากด่าผู้ใดบ่ออกเล่นบ่บัดนี้จุดใต้ตำตัวมึงเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ๊อึ่งโอ้ยเนาะสูเล่นผิดคนยังว่าสูอะนะคนรักคนรักคนใกล้ชิดมึงนะคนเขาน่ะเขาเกลียดมึงก็มีนะคะเขาถึงส่งมาให้โอ้ยกูไม่ต้องไปใส่แล้วกับพี่น้องกูไม่ต้องไปเคาะไปหาหรอกผู้นั้นผู้นี้มีนะฮะส่งไม่เบิ่งเลยนะคะเออนั่นแหละค่ะเอายังไงกับยังมึงอีอันอีผีคิงคองยังนางดาพวกเขาอยู่อีกคือเกาในอีสัตว์หมาเนี่ยประเดี๋ยวมึงสิโพสอีดอกนะคะไหนนะกูอยากรู้จังไดเออนะคะอืมนะอีพวกรวยๆเนี่ยกูอยากฟ้องจังเลยกูอยากแจกซองขาวค่ะนะคะกูอยากแจกซองขาวอืมเร็วๆเนี่ยมาโพสสัวมาโพสนะเอาหลักฐานมาโพสเนี่ยมึงเห็นบ่นี่กูอะเออนะคะแก้ปวดหลัง <laughs> เออนะคะแก้ปวดหลังจ้านะคะกูลองเบิงนะคะลองเบิงกูสินอนเรากูเมื่อยอืมนะคะอ่ะเจอกันใหม่นะคะพี่น้องนะคะคอยติดตามกันพี่น้องไม่แน่อาจจะเป็นมื้ออื่นก็ได้ลุงใหม่เพชรงานเร็วนะคะป้าก็เมื่อยปวดหลังค่ะป้าก็เลยออกไปย่างมันมันขัดมันในนี่นะฮะปวดหลังเพราะว่ามันหนาวค่ะพี่น้องนะคะเออมีอายุแล้วมันสิละมันก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ยโอ้ยกินกัดนะคะถือกันดีขนาดเลยกัดนะพี่น้องอือหือกัดอ่อนกัดอันนี้อร่อยมากๆกัดอ่อนอือหือแซ่บ ไม่เห็นหรอกสมเพชเวทนาเนาะ นี่แหละบักแค่กับบักกล้าออกมานั่งเฮายังอ่ะเพราะอยู่ใต้ตำต่อพี่น้องออกมาแก้ตัวก็แก้บ่คือหรอก แก้บ่รอดอืมก็เลยแล่นหาเงินอยู่ อืมแม่แม่มาซอยในเด้อ นะฮะปลาหมึกเมาหมึกยังส่งทั่วไทยว่าซั่น มานั่งเก็บหาเก็บสิบ มันสิพ่อบ่ล่ะประกันสัว สองตัว <coughs> ห้าแสนบ่พอเด้อ นะขายบ้านขายที่ขายเงี้ยน พุ่นนะแค่เห็นบ่มึงว่ากูรวยหรือกูจนนะคะอืมของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะผัวกูซื้อให้นะคะ อือหือเนี่ยผัวกูซื้อให้นะคะจะบอกให้วันวาเลนไทน์ล่วงหน้าและก็วันเกิดด้วยโอ้โห แม่คุณคุณหัวอืม คอนเทนต์อวดรวยกันนะคะพี่น้องอืมนะคะ <coughs> อืมไผเสื้อกูก็ตายรถ อ่ะเอาเท่านี้กับพี่น้องนะป้าเมื่อยกูสิรับแล้ว <laughs> เมาแล้วดิเออนะคะอ่ะขอบคุณมากมายนะคะทุกคนจ้า